สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ณ วันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดหกสี่ มีการขึ้นไประดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดหก และมีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าสาม ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองเก้า อ่อนตัวลงประมาณ แปดจุดสองหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำอ่อนตัวลงหลังจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาราคามีการพุ่งขึ้นอย่างมาก ประกอบกับการปรับขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐและการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ กระตุ้นให้นักลงทุนเทขายทองคำทำกำไรออกมา ราคาทองคำยังได้รับแรงกดดันหลังจากนายจอร์จโซรอส มหาเศรษฐีชื่อดัง กล่าวว่าทองคำได้สูญเสียสถานะสินทรัพย์ปลอดภัยไปแล้ว ถึงแม้ว่าคำสั่งซื้อของภาคธนาคารกลางอาจจะช่วยพยุงราคาทองคำไว้ ขณะที่ไม่มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของฝั่งสหรัฐออกมาในคืนวันจันทร์ นักลงทุนจึงหันไปซื้อสินทรัพย์เสี่ยง เช่นหุ้นสหรัฐ และขายทองคำออกมาทำกำไร โดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งกว่าราคาทองคำนับนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา อย่างไรแล้วก็ตามโบรกเกอร์สินค้าโภคภัณฑ์ของบริษัท อาร์ เจ โอเบรียน กล่าวว่า ในแง่บวกกองทุนดูเหมือนจะเสร็จสิ้นการระบายสถานะการลงทุนแล้ว และราคาทองคำน่าจะปรับขึ้นได้เมื่อมีการระบายสถานะเสร็จสิ้น สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการถือทองคำเท่าเดิมณระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าจุดสามหนึ่งสาม ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าเก้า ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบสามจุดสามหก บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกหก สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามศูนย์หนึ่งห้า แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบสองจุดเจ็ดสามหนึ่ง แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดสองสามห้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กซ์ยังมีการขยับขึ้น ยังคงเป็นปัจจัยบวกหนุนพยุงราคาทองคำไว้ โดยราคาน้ำมันดิบได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันเบนซิน ขณะที่นักลงทุนเทขายสเปรด หรือว่าส่วนต่างระหว่างสัญญาน้ำมันดิบเบนซ์กับสัญญาน้ำมันดิบสหรัฐ ราคาน้ำมันดิบเบนซินของสหรัฐขยับตัวพุ่งขึ้นเกือบ สี่จุดห้าเจ็ด เซนต์ สู่ระดับ สองจุดเก้าศูนย์เก้าสาม ดอลลาร์ต่อแกลลอน โดยได้รับแรงหนุนจากการที่ฤดูร้อนของสหรัฐกำลังมาถึง ค่าพรีเมียมของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ทะเลเหนือเวสต์เท็กซัส อินเตอร์มีเดีย ดับเบิลยู ที ไอ ของสหรัฐ ปิดตลาดที่ระดับ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นักวิเคราะห์กล่าวว่าแรงเทขายสเปรดอย่างรุนแรงในช่วงในช่วง สอง วันทำการที่ผ่านมา อาจจะเวลาสั้นๆเท่านั้น และค่าสเปรดอาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้ ขณะที่วันนี้ดัชนีดาวโจนส์ยังมีการปิดในแดนบวก และการซื้อขายค่อนข้างผันผวน ซึ่งยังคงเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดปรับตัวขึ้นในวันจันทร์หลังจากการซื้อขายผันผวน ขณะที่นักลงทุนคาดการณ์ว่าการเปิดของบริษัทจดทะเบียนจะขยายตัวเล็กน้อย แม้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ตาม ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดบวก สี่สิบแปดจุดสองสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดเพิ่มขึ้น เก้าจุดเจ็ดเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดสามเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดปรับตัวผันผวนระหว่างแดนลบและแดนบวกเกือบทั้งวัน ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นในชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขาย และปิดตลาดใกล้ระดับสูงสุดของวัน อย่างไรก็ตามปริมาณการซื้อขายเบาบาง และนักลงทุนยังจับตาดูการเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสแรก ขณะที่เช้านี้ในส่วนของทางการจีนมีการเปิดเผยดัชนี ซี พี ไอ และ พี พี ไอ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีน รายงานในวันนี้ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ของจีน ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญขยายตัว สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม เมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งลดลงจากระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ และสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนยังมีการรายงานดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ของจีน ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อในระดับค้าส่ง ลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนมีนาคม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำขยับขึ้นยังไม่สามารถยืนเหนือโซนระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจเกิดแรงขายทำกำไรออกมา ถ้าอย่างไรแล้วต้องการเข้าซื้อเก็งกำไรอาจรอการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำบริเวณแนวรับ จึงเข้าเก็งกำไรระยะสั้น ประเมินแนวรับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากโซนดังกล่าวไม่สามารถรับอยู่ อาจถอยจุดเข้าซื้อเก็งกำไรไปณระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และควรตั้งจุดตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามหากราคาทองคำยังสามารถพยุงตัวเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แสดงว่าราคาทองคำยังคงเริ่มสร้างมุมมองเชิงบวกกลับเข้ามาได้บ้าง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ